สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับอาต้อยกุมภา ชาแนล14แล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อาต้อยก็สิมาพาถนอมอันแครอทเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปซื้อมาอันนี้อาต้อยปอกแล้วจ้ะถนอมลาเฮาสิเอาไปกินได้นานเนาะพี่น้องเนาะเพราะช่วงนี้มันช่วงอัน โอ้ ช่วงกักโตเนาะพี่น้องอันใดที่เฮาอันถนอมไปกินได้นานเฮาก็ถนอมกันเนาะพี่น้องเนาะขอโทษด้วยมื้อนี้อาต้อยอึกอึกอักอักแน่ มันอึดอัดเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะอาต้อยก็สิ เฮ็ดจังซี่ก่อนมันจังสิได้มีลายงามๆอะนะพี่น้อง จะอาต้อยก็เฮ็ดจังซี่ไปอัน จนแล้วเบิดทุกอันเลยจ้ะพี่น้อง อาจารย์เฮาก็สิมาหั่นกันเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่อาต้อยอันขูดเปลือกออกไปเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะได้หลายพี่น้องเนี่ยอันนี้อาต้อยบ่ทิ่มได้เอาเก็บไว้บัดหาเฮาอัน เอาใส่ผัดไทยเนาะ มาจ้ะมาหั่นกันจ้ะ อันนี้สำหรับใส่แกงจืดนะจ้ะอาต้อยหั่นประมาณนี้เนาะ หั่นแล้วเดี๋ยวเราก็สิเอาอันไปต้มแต่ต้มบ่ให้สุกเต็มร้อยเนาะจ้ะเนาะ แค่สุกประมาณจัก30อัน เปอร์เซ็นต์พี่น้อง อันนี้สิเป็นแบบใส่อัน ใส่แกงจืดเดี๋ยวต่อยหั่นให้เบิ่งอีกเนาะ แบบที่เขาลวกขายมันก็มีได้พี่น้องที่เขาอันใส่ช่องฟิตไว้แล้วเนาะแต่ว่า ช่วงนี้มันบ่มีเนาะช่วงวิกฤตแนวนี้มันหายากพี่น้อง ตุนใดก็ตุนเพราะช่วงนี้น้ำมันก็ขาดตลาดละน้ำมันนี่แทบสิบ่มีขายละพี่น้อง นี่จ้ะอันนี้สำหรับแบบใส่อันต้มจืดเนาะก็แล้วแต่สิหั่นกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแบบใดวันนี้เอาต่อสิมาหั่นแบบ ใส่ผัดจ้ะ อันนี้มันสิใหญ่โพดเนาะก็มาผ่าครึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ถ้าใส่ผัดเอาตอกสิหั่นประมาณนี้จ้ะ เฮาทางอันหั่นให้หนาหลายเด้อพี่น้อง เลือกเอาว่าเฮาสิเอาแบบใดเอาตามหัวใจเฮามักเลยพี่น้อง หั่นใหญ่หั่นน้อยเนาะ นี่จ้ะ ถ้าหั่นใส่ผัดเอาตอนสิหั่นเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ หรือแต่เฮาบ่หั่นเคิ่งก็หั่นกลมๆเลยก็ได้ แล้วอันนี้เอาตอนที่ไว้ใส่อันนี้สำหรับใส่แกงจืดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอยขอโตหั่นบึดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์ตอยก็หั่นแล้วเนาะตอยหั่นเป็น3แบบจ้ะ อันนี้สำหรับใส่ แกงจืดหรือผัดเส้นก็ได้จ้ะ อันนี้คือกันจ้ะ เอาไว้ใส่แบบแกงจืดหรือว่าอันตุ๋นเนื้อเนาะ ตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูของอันเยอรมัน อันนี้ก็เป็นแบบใส่ผัดจ้ะพี่น้อง อันนี้อาตอยกับบ่ทิมเด้ที่อาตอยไปอัน หั่นออกมาจากอันนี้เขาเนาะ เดี๋ยวอาตอยสิแบ่งไว้ตำหน่อยนึงแล้วที่เหลือนี่อันนี้อาตอยบ่ต้มดอกจ้ะลวกนิดนึงแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้เวลาเราผัดเส้นเนาะพี่น้องเนาะผัดเส้นผัดหยังก็ยังเอามาใส่ได้อยู่ เดี๋ยวเบิ่งตอนต้มกันเลยจ้ะเนาะ จะมาต้มกันเลยจ้ะอาตอยก็สิต้มไว้ประมาณ5 นาทีจ้ะบ่นานเพราะอาตอยจะบ่ให้สุกหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าสุกหลายเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวอีกมันสิเละน่ะนะพี่น้อง จ้ะ เลือกต้มมันนี่ไปก่อนเนาะ ต้องหาวิธีแหละพี่น้อง อันใดที่กักตุนไว้กินได้นานเนาะถ้าเอาเก็บไว้สดๆนานๆนี่มันก็ เดี๋ยวก็ขึ้นล่าเดี๋ยวก็เน่าถิ่มเนาะพี่น้อง จ้ะ เฮ้ยเฮียอันนึง ถิ่มไปจ้ะพี่น้อง ถ่ายเขาเดือดก็จับเวลาหาที่กับปิดแล้วก็ตักออกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปลวก น้ำเย็นจ้ะ5 นาทีพี่น้อง มาที่จะเอาต้อยก็ลวกอัน แล้วเบิดแล้วจ้ะเนาะ ลวกไว้5 นาทีจ้ะ อันนี้ก็สิลวกนานแน่สักประมาณ7 นาทีเฮาก็สิมาใส่ถุงเนาะว่าสิอันเอาไว้สำหรับเฮ็ดจักมื้อเนาะ เฮ็ดเป็นอันสำหรับจักคนจังซี่แล้วแต่จ้ะพี่น้อง อาต้อยก็เฮ็ดสำหรับอัน4 คนเนาะ เดี๋ยวก็ตามอาต้อยสิเฮ็ดเป็น2ถุงจ้ะ อาต้อยเฮ็ดแนวนี้จ้ะ อาต้อยสิพับลง แล้วต่อก็จะมาเขียนบัญชีใส่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้กักตุนหยังไว้ได้ก็กักตุนเนาะพี่น้องเนาะ พอต่อไปซื้อมาไว้เป็นอาทิตย์ละย่านอัน มันเน่าถิ่มเนาะย่านมันขึ้นราพี่น้อง ก็ช่วงนี้เฮ็ดหยังก็กินร้อนช้อนกลางกันเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งเป็นสองถุงนะจ๊ะเนาะ เสียวแขวว่าพี่น้องนี่เสียงแป๊บแป๊บถุงมือมันถือแค่อันนี้ แล้วต่อยขออนุญาตใส่ถุงให้แล้วเบิดกันเนาะ มาถึงวิธีการพับแล้วพี่น้อง ง่ายๆจ้ะ ไล่ลมออกนะพี่น้องนะเอาไล่ลมออกแล้วก็ ค่อยพับสิเข้า นี่จ้ะ เราต้องพับเอาทั้งนี้ออกเพราะเดี๋ยวอาต้อยจะไปเขียนวันที่ใส่น่ะนะว่าเป็นของเดือนใดวันที่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ อาต้อยก็ใส่ถุงบ่หลายดอกอันคาบนึงพี่น้องนี่มันยังอุ่นอยู่ขนาดอาต้อยเอาไปอันนอกน้ำเย็นแล้วเด้นี่ จะเฮ็ดไว้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง กินได้หลายคาบอยู่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไปเฮ็ดแนวนี้เดี๋ยวมันก็อันเน่าถิ่มเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่เป็นประโยชน์ต่ออันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะเนาะนี่เด้เดี๋ยวต่อยอันนี้ไปแล้วแต่อันนี้ เห็นปะอันนี้เอาต่อยที่พวกเขาช่องฟิตดอกพี่น้องเดี๋ยวต่อยใส่ตู้เย็นธรรมดาไว้บ่ได้ลวกเนาะเอาต่อยไปตำเอาต่อยกับแบ่งส่วนหนึ่งไปตำนะ นี่ก็เหลืออันนี้เดี๋ยวเอาต่อย เฮ็ดนิดนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็แล้วล่ะพี่น้อง เอาแนมมาเห็น ก็ถ้ามีประโยชน์ก็เฮ็ดตามกันเด้อพี่น้องช่วงนี้มันก็ต้องจังซี่ล่ะเนาะ ภาวะฉุกเฉินมันแนวนี่สมัยก่อนอาต่อยก็เฮ็ดจ้ะพี่น้องเพื่อของเหลือนี่ ซื้อมามันเหลือเนาะอาต่อยก็มาลวก เอามาลวกเอามาต้มแล้วก็ไปเข้าช่องฟรีซไว้มันก็กินได้คือเก่าจ้ะบักอื้ออาต่อยก็มีเด้อมื้ออื่นอาต่อยสดบักอื้อเนาะก็มื้อนี้ถ้าชอบคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะคลิปอัน การอัน เก็บแครอทเนาะพี่น้อง การรักษาแครอทถนอมแครอทไว้กินได้นานจ้ะเอาไปแช่ช่องฟรีซนี่ก็อาต่อยกะว่า บ่ให้เกิน6 เดือนดอกจ้ะพี่น้องเนาะอย่าไปแช่ค้างปีเลยเพราะเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บโอ้เดี๋ยวอาต่อยใส่เบิ่งว่าอาต่อยจะเอาใส่ถุงหยังอีกเนาะ จ้ะ อาต้อยใส่ในถุงจังซี่ไว้อีกเทื่อนึงพี่น้อง อยากไปนี่สำหรับผัดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ถ้ายามเราหยิบออกมาอันมาใส่มันหยังมันก็สิง่ายเนาะ ที่ถุงกำลังดีเลยพี่น้อง จะอาต้อยก็สิมาใส่จังซี่เลยจ้ะพี่น้องเบิ่งอาต้อยก็สิจับเป็นถุงเป็นถุงจ้ะ พับแนวนี้แล้วมาใส่อันนี้นี่ก็ สำหรับเอาใส่ผัดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ใส่ได้4ถุง แล้วต่อยใส่เบิ่งแค่นี้ก็เนาะนี่เบิ่งแต่เดี๋ยวก็ไปเขียนวันที่ติดจ้ะก็เอาเก็บไว้ก็ประมาณ บ่เกินครึ่งปีเนาะพี่น้องเนาะในช่วงอันฉุกเฉินแนวนี้เฮาก็สิเบิ่งออกเห็นบ่ว่ามันเป็นแบบอันแบบผัดหรือแบบใส่แกงจืดเนาะอันนี้ก็สิแบบเฮ็ดใส่อันนี้ก็ใส่แกงจืดได้พี่น้องแต่ต่อยใส่ตุ๋นเนื้อตุ๋นหยังเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักเด้อจ้าฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเด้อจ้าเด้อคลิปนี้อาต้อยก็ต้องลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้าหวัดดีจ้า